สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินดาไลฟ์สไตล์ สำหรับวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ใช้สำหรับสารพัดประโยชน์นะครับ ใช้ซักผ้าล้างจานนะครับ แม้แต่อาบน้ำก็ยังได้นะครับ วัตถุดิบก็ง่ายๆครับ วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆนะครับ แค่มีหัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลนะครับ ที่ผมเคยซื้อเข้ามาแล้ว นี่ครับ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล มองเห็นไหมครับ หนึ่งกิโลเทไปเลยครับ หัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลเทเข้าไปแล้วนะครับ หัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ เทเข้าไปแล้วหนึ่งกิโลนะครับ ถัดไปนะครับ เกลือผงข้นหรือว่าเกลือนะครับ ผมไม่มีผงข้นนะครับ ผมก็จะใช้เกลือแทนผมจะโรยเข้าไปก่อน นี่ฮะ เสร็จแล้วก็จะคน คนให้เข้ากันนะครับ กวนกับน้ำยาให้เข้ากันนะครับ ให้มันแตกนะครับ กวนเพื่อให้มันแตก ให้มันแตกตัว ให้มันทำปฏิกิริยาการให้มันแตกตัวนะครับ เวลาเราเทน้ำมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ถุงหนึ่งก็ สามร้อยกรัมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเทเข้าไปแล้วครึ่งซองนะครึ่งถุงนะครับ หัวแชมพูหนึ่งกิโล อ่าวันนี้ผมกะจะใช้เกลือแกง สองถุงก็คือหกร้อยกรัมนะครับ แต่ตอนแรกนี้ผมจะเทเข้าไปแค่ สามร้อยกรัมก่อนนะครับอ่ะเทไปให้หมดเลยแล้วกัน ทีเดียว นะครับ เสร็จแล้วก็กวนให้เข้ากัน กวนให้เข้ากัน นะครับ กวนให้เข้ากันก่อน นะครับ จะเห็นว่าเขาเริ่มมี จากน้ำใสจากสีใสก็เป็นสีขาวขุ่นนะครับ พอกวนกับ ผงข้นเข้าไปมันก็จะเป็นสีขาวขุ่น นะครับ ผมถ่ายทำตอนกลางคืนไม่รู้ไม่รู้ว่า จะมองเห็นได้ชัดหรือเปล่า นะครับ ขออนุญาตแต่งกายสบายๆนะครับเพื่อความกระชับนะครับ อ่าและต่อไปก็เติมน้ำนะครับน้ำคือตัวทำละลายนะครับน้ำคือตัวทำละลาย นะครับค่อยๆเติมก่อนแรกๆค่อยๆเติมเพราะว่า มันยังไม่แตกตัวดีนะครับค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆคน นะครับ นี่ครับ ค่อยๆเติมค่อยๆคนให้เขา ค่อยๆแตกตัวทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วเราค่อยเติมน้ำทีละเยอะได้ นะครับ นี่ครับ ทำเองใช้เองง่ายๆนะครับมันจะช่วย ให้ครอบครัวประหยัดไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับ เติมเข้าไปอีกครับ นี่ฮะ พอมันมัน มันหนืดมากก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับพอมันหนืดมากก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ายังเติมเยอะไม่ได้ให้มัน ค่อยๆแตกตัวไปก่อน นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราเติมเยอะเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนคราวนี้มันเราก็จะ คนเขายากนะครับต้องทำให้เขาแตกตัวให้ได้ก่อน นะครับ นี่ครับ ผมจะทำสูตรแบบเข้มข้นนะครับเข้มข้นหมายความว่าผมจะละลาย หัวเชื้อ นะครับแบบเข้มข้นแล้วก็จะเติม น้ำหมักที่ผมหมักไว้เป็นปีแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยดูนะครับ แล้วผมก็เติมน้ำหมัก นะครับถึงเวลาใช้เนี่ยผมค่อยมาผสมน้ำอีกครั้งนะครับเพื่อเจือจาง นะครับ นี่ฮะเริ่มละลายแล้ว ครับ เริ่มละลายแล้ว ผมจะละลาย หัวเชื้อหนึ่งหัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลเนี่ย ผมจะ เติมน้ำไปประมาณ หกถึงเจ็ด เจ็ด ลิตรนะครับ ก็คือในขันเมื่อกี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วเดี๋ยวผมจะเติมอีกหนึ่งขวดใหญ่หนึ่งขวดหกลิตรนะครับผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวค่อยๆเท นะครับ นี่ครับผมจะต้องกวนให้เขาเข้ากันก่อน นี่ฮะ นี่ครับพอเขา เข้ากันแล้วคราวนี้ผมก็สามารถที่จะ เติมน้ำเข้าไปได้ในปริมาณที่เยอะขึ้น นะครับ อ่านี่คือน้ำ น้ำเปล่าอีกหกลิตรนะครับผมเทเข้าไปก่อน อ่าแค่นี้ก่อน นะครับค่อยขยับ ปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาจะได้ไม่ จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้พอมีตัวละลายมีตัวทำน้ำ น้ำคือตัวทำละลายนะครับพอมีน้ำเยอะนะครับ ถ้าเราคน แรง ฟองเขาก็จะมีเยอะด้วยเพราะว่าในหัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ เขาก็จะมีฟองในตัวอยู่แล้ววันนี้ผมไม่ต้องใช้ผงฟองนะครับเพราะว่า ผมจะใช้จากผงฟองจาก หัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ เลยนะครับ นี่ฮะ เข้มข้นมากเข้มข้นจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องไว้ว่าที่ทำไว้วันนี้ผมจะทำแบบ หัวแชมพู ทำเป็นหัวเอาไว้นะครับหัวแบบเข้มข้นนะครับ หัวแบบเข้มข้นถ้าผมจะใช้แบบเข้มข้นนี้ก็ใช้ได้แต่ใช้ในปริมาณน้อยนะครับ แต่ถึงเวลาใช้เดี๋ยวผมค่อยผสมน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อ ให้มันเจือจางนะครับ พอละลายน้ำ ได้แล้วนะครับคราวนี้ผมจะเติมน้ำอีก นะ เออ <laughs> อ่า คือผมยังไม่กล้าเติมน้ำทั้งหมดเพราะว่า อ่าผมคนผมรู้ว่าเขายังแตกตัวได้ไม่หมดนะครับผมผมจะต้องเติมไป ทีละหน่อยทีละหน่อยก่อนนะครับ ให้เขาแตกตัว นี่ฮะ นี่ครับ สวยมากสวยมากนะครับตอนนี้เขาเริ่มแตกตัวแล้ว ผมคิดว่าผมจะเทน้ำไปทั้งหมดอ่ะหนูช่วยจับอันนี้ให้หน่อยจะได้ไม่เลื่อน ให้ลูกชายช่วยจับ อ่าผมจะเทไปทั้งหมดเลยน้ำที่เหลือหกลิตรเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันก็ยังจับตัวกันเป็นก้อนก็แสดงว่าเขายังละลายได้ไม่ดีนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผมก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆผมอาจจะเงียบ นะครับ ทำไมมันไม่เล่นอ่ะ มืด
กีภาพมันเบลอ เมื่อกี้ภาพมันเบลอเบลอ
นี่ครับเข้มข้นมากนะครับเข้มข้นจริงๆก็อย่างที่ผมบอกสูตรนี้หนึ่งกิโลนี่สามารถทำได้ถึง ยี่สิบลิตรนะครับแต่ในภาชนะที่ผมทำนี้ไม่น่าจะถึงสิบลิตรไม่น่าจะถึงยี่สิบลิตรนะครับ มันจะได้ประมาณ อ่าน่าจะสิบลิตรกว่าๆน่าจะประมาณสิบลิตรเศษๆเพราะว่าสังเกตได้จากน้ำที่เติมไปประมาณเจ็ดลิตรนะครับ เจ็ดลิตรแล้วก็ หัวแชมพูอีกหนึ่งลิตรเป็นแปดลิตรนะครับตอนนี้เป็นแปดลิตรแล้วน่าจะประมาณแปดลิตรแล้วมันผมจะเอาแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวถือหน่อย เสร็จแล้วผมจะเติมน้ำมันอีก อ่าน้ำหมักมะกรูดหมักไว้ อ่าปีกว่าๆแล้วนะครับ เข้มข้นมากนะครับผมจะเทเข้าไปเลย นี่ฮะ ผมจะเทเข้าไปเลยทีเดียว อ่ะแค่นี้แหละ นะครับเทเข้าไปแล้วก็จะคนเห็นไหมครับผม สีของน้ำหมักสวยมากนะครับพอเติมสีน้ำหมักเข้าไปนี่สวยมากนะครับเข้มข้นแล้วก็สวยจริงๆนะครับ แบบนี้ผมไม่ต้องเติมสีเติมอะไรอีกแล้ว ก็โอเคแล้วนะครับสีก็สวยมากนะครับพี่น้องครับ พอเติมน้ำหมักเข้าไปเนี่ยจากเมื่อกี้ที่เขาเข้มข้นเขากลายเป็นเหลวเลยคราวนี้นะครับ กลายเป็นเหลวไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ แต่ความเข้มข้นเขายังมีอยู่มากนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ผมจะเติมเกลือไปอีกที่เหลือ นะครับ ไม่ต้องคนหรอกไม่ต้องคน คือมันต้องคนไปในทิศทางเดียวกันอย่าคนทวนกระแส ผมจะเติมเกลือที่เหลืออีก สามร้อยกรัมเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะเติมเข้าไปเลย ดูสิว่า เขาจะเป็นยังไง นะครับ เติมเสร็จแล้วก็คนนะครับ โอ้โหเข้มข้นมาก พอเติมเกลือเข้าไปมันก็จะหนืดขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับจากเมื่อกี้ที่เหลวก็หนืด นะครับหนืดอีกแล้วพอเติมเกลือเข้าไป นะฮะ นี่พอเติมเกลือเข้าไปก็หนืดอีกแล้วเข้มข้นมากครับพี่น้องครับนี่ฮะ สูตรนี้ผมถึงบอกว่าเป็นสูตรเข้มข้นที่ เข้มข้นจริงๆนะครับเวลาจะใช้ก็ใช้ได้แต่ต้องใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับ แต่ผม ถึงเวลาใช้นี่ผมจะเติมอีก เติมน้ำอีกหนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าผมเทออกมาแล้วผมจะผสมน้ำอีกหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้ถึงยี่สิบลิตรในนี้ไม่น่าจะถึงยี่สิบลิตรนะครับพี่น้องครับ ดูสิครับพอเติมเกลือเข้าไปนี่มันเข้มข้นมากๆเลยนะฮะ นี่ฮะ มันเข้มข้นมาก นะฮะ โอ้โหหนืดมากเข้มมากหนืดมากนะครับ เป็นสูตรเข้มข้นจริงๆที่ผมต้องรีบทำนะครับจริงๆของเก่าที่ทำน้ำยาซักผ้าไว้ยังไม่หมดนะครับแต่ว่าผมต้องรีบทำเพราะว่าผมมีหัวแชมพูอยู่เพราะฉะนั้น ผมจะรีบต้องรีบทำเอาไว้เพราะว่าถ้าปล่อยให้หัวแชมพูทิ้งไว้ เกรงว่าคุณภาพเขาจะด้อยด้อยลงไปนะครับอันนี้ผมคิดและเข้าใจเอาเองนะครับกลัวเขาจะด้อยลงไปผมก็เลยต้อง เอ่อ รีบ ทำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ สวยมากสวยมากนะครับสวยมากๆนะครับ สีเขาได้แล้วนะครับความเข้มข้นได้แล้วนะครับโอเคแล้วแต่ผมก็คนต่อไปอีกนิดนึงเพื่อ ให้เขาละลายได้ดีนะครับเพื่อให้เขาละลายได้ดี นะฮะ โอ้โหเข้มข้นมากพี่น้องครับ สูตรนี้มันเข้มข้นมากนะครับแค่มือหัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ มีน้ำหมักมีเกลือมีน้ำแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้น ไม่มีอะไรเลยนะครับ น้ำหอมผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ น้ำหอมผมก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราทำเองเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหอมนะครับ มันอาจจะไม่หอมเหมือนสินค้าตามท้องตลาดเพราะผมไม่ได้เติมน้ำหอม นะครับเพราะผมไม่ได้เติมน้ำหอม มันนั้นอาจจะได้ความหอมจากน้ำหมักเท่านั้น นะครับ นี่ครับพี่น้องครับมันเข้มมากหนืด นะฮะหนืดมากๆเลยนี่ฮะ แต่มันยังละลายไม่ดีนะครับ ยังละลายไม่ดี โอเคครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปผมขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะคนต่อ ไว้พบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ